วันนี้ผมจะมา DIY รถสไลด์บังคับมาดูกันนะครับว่ามันจะเท่หรือเปล่า และมันจะขับได้หรือไม่โอเคถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ไป
Let's go.
โอเคทุกคนสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือเราจะมี body นะครับสำหรับทำหัวของหน้ายาวนะครับอ่าแล้วก็นี่นะครับจะเป็นส่วนของตัวสไลด์นะครับนี่แต่ว่าตัวที่ผมทำเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบสไลด์ได้นะครับอ่ะ
โอ้โห ทำไมมันสว่างจ้าขนาดนี้วะห้องก็อาจจะรกๆนิดนึงนะทุกคนไม่ต้องสนใจอ๋อมันก็จะไม่เหมือนของพี่เกมนะครับทุกคนค่ะของพี่เกมเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าสไลด์ได้นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยก็คือมันจะสไลด์ไม่ได้นะครับ
แต่ว่าตัวชิ้นนี้เนี่ยมันจะเป็นงานดิบนะครับเราไม่ต้องไป DIY อะไรเลยแค่เราเอามาปุ๊บแล้วก็มาทำสีแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับผมนี่ในส่วนนี้ผมก็ได้มาในราคาแค่ห้าร้อยกว่าบาทนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยได้มาเป็นหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดนี่จะมีไอตัวนี้ด้วยนี่ เป็นตัว ไอ นะครับด้านล่างถ้าเป็นรถเดิมๆเนี่ยมันไอไอดำตรงนี้นะครับทุกคนนี่เป็นดุกดิกอ่าเราจะต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันจะยาวใช่ไหมนะช่วงรถยาวมันจะต้องใช้ของแต่งเนี่ยนี่ป่ะโหครบชุดแค่เราได้มาปุ๊บเราก็เอามาทำสีแล้วก็ทำการตัดแล้วก็ใส่ได้เลย
นี่อะไรคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็จะต้องมีตัวรถด้วยนี่เดี๋ยววันนี้ผมทำเป็นสเต็ป จี ที แล้วกันนะครับนะเล่นแบบชิวๆ
ในส่วนแรกที่ผมจะต้องทำเลยก็คือการเตรียมหัวของรถกระป๋องนะครับอ๋อและสีในวันนี้คือผมจะทำเป็นสีนี้เลยนะทุกคนนี่ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแจ่มขนาดไหนนะครับทุกคน
เดี๋ยวจะลองพื้นเป็นสีเทาแล้วกันนะทุกคน
นี่มันจะมีตัวอย่างอยู่นะทุกคนนี่ว้าวเห็นปะ จะตัดแค่ส่วนหัวของมันนะครับ อ่านี่เอาเอาแค่นี้เลย
ก็คือเราจะต้องตัดตรงนี้ ฟืบยาวมานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จงไว้นะครับนี่จงไว้
เดี๋ยวเราไปทำการ mark แล้วก็ตัดกันเลยนะทุกคนไป let's go
โอเคฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ว้าวเดี๋ยวเราจะต้องเก็บงานอีกทีนึงนะครับทุกคนนี่เห็นปะโอเคใช้ได้เลยอันนี้คือแบบปาดหัวออกมาก่อนนะครับทุกคนนะไปเดี๋ยวขอไปเก็บงานก่อนแล้วกัน นี่ทุกคนตอนนี้ผมก็เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่โอ้โหมาลองใส่แล้วมันโคตรเท่เลยว่ะ ดูดิโหทรงแบบ slide on เลยอะอย่างเท่
โอเคทุกคนขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวผมจะทำการเอาไปล้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการขัดด้วยนะครับขัดทั้งสไลด์ขัดทั้งไอตัวหัวด้วยนะครับทุกคนไป
A few moments later.
โอเคในรอบแรกเดี๋ยวผมจะทำการพ่นสีรองพื้นก่อนนะครับผมนี่ผมจะใช้เป็นสีเทานะฮะ เฮ้ยสีเทาก็สวยเหมือนกันว่ะทุกคนนี่อันนี้ขนาดแลกเกอร์เนี่ยเราเอ๋ไม่ใช่แลกเกอร์ดิรองพื้น เดี๋ยว <laughs> ผมจะทำการเคลือบแลกเกอร์ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้สีเนี่ยมันอ่าสวยขึ้นนะครับเงาเงาเลยอ่ะอ่านี่ขนาดรองพื้นยังสวยขนาดนี้ทุกคนอันนี้จริงมันก็แห้งแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าผมอยากจะให้มันชัวร์ๆนะครับผมเดี๋ยวต้องรอสักหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยผมอยากจะให้มันเป็นสีเทาไปเลยนะครับนี่แต่ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นสีชมพูครับทุกคนนี่ทั้งหมดเลยก็จะเป็นสีชมพูแต่จะมีตรงนี้ตัดอย่างเดียวนะครับอ่ะแต่ก็ต้องใช้ bubble ติดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้สีชมพูมันเข้าไปแทรกแซง <laughs> โอเคแต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนครับผมไปเจอกันหนึ่งชั่วโมงจ้า โอเคทุกคนในครั้งนี้เดี๋ยวผมจะลงสีจริงเลยนะผมนี่นี่ผมเอาเทปมาปิดเรียบร้อยครับคนกันเลย
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้รถสไลด์ของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเท่ขนาดไหน นิ่งเว้ย <laughs> ชอบตาชอบปุ๊บว้าว <laughs> ในกล้องเห็นปะหัวไม่ออกสีแดงเฉยเลยทุกคนโอ้โหคือด้านหลังเป็นสีชมพูเห็นปะทุกคนนี่ไอตรงถาดสไลด์นะเป็นสีชมพู <laughs> แต่ด้านด้านหน้าเป็นสีแดงเฉยดูเนี่ยแดงก่ำเลยอ่ะโอ้โหผมนี่งงเลยอ่ะอันนี้จริงแล้วผมก็ใช้สีเดียวกันนะทุกคนก็คือสีชมพูนั่นแหละนะโหมุมนี้แบบเห็นชัดเจนเลยอ่ะ <laughs> ดูหัวอย่างแดงอ่ะ ดูดิ พ่วงแบบชมพูจ๋าโอ้โหอะไรวะเนี่ยโคตรสีสันสดใส
ผมอาจจะทำสีไม่เป็นหรือเปล่านะครับมันก็เลยออกมาประมาณนี้เอ๊ะแต่ว่าคันนี้ก็ดูอะชมพูจ๋าเลย ผมก็น่าจะมีแผนเปลี่ยนอยู่นะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีอยู่อันนี้คือทำเล่นๆไปก่อนนี่เอ้ยครั้งแรกก็ถือว่าไม่เลวนะสำหรับการทำสีแต่สำหรับผมคิดว่าถ้าใส่เป็นแบบล้อแต่งสักนี่นะทุกคนนี่ผมคิดว่าน่าจะโอเค very good เลยนะที่แรกอะผมจะใส่เป็นล้อตัวนี้ทุกคนนี่ หืมล้อซิ่งนี่เห็นปะ ใส่ปุ๊บมันจะเท่มันจะดูแบบโอ้โห โลโลเราแต่ความเป็นจริงก็คือผมลองใส่แล้วมันมันติดซุ้มล้อนะครับกินกินมาประมาณนี้ กินมาด้านหน้าก็เลยใส่เป็นล้อนี้ไปก่อนแล้วกันนี่เฮ้ยแต่ล้อนี้ก็ไม่เลวนะสมมติว่าถ้าเอาไปทำเป็นสีสีดำสีอะไรพวกนี้ทุกคนผมว่าโอเคเลยมาดูในส่วนของด้านล่างนี่ด้านล่างก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่ก็ต่อตัวนี้ชุดยืดตัวไอนะแข็งแข็งเลยทุกคนนี่ แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับก็คันนี้ก็เป็น Step จี ที นะทุกคนนะเดี๋ยวลองขนรถให้ดูว่ามันเท่ขนาดไหน
เดี๋ยวผมจะเอากระบะซิ่งใส่เข้าไป ชุบอุ้ยโคตรโลเป็นไง <laughs> นี่ยังเฟี้ยวอ่ะลองลองทางนี้หน่อย นี่โอ้โหอย่างเอาอ่ะก็เท่เหมือนกันเนาะ วีแบบนี้ที่เท่จ่าเอาเรื่องอะครับครับสำหรับรถสไลด์คันแรกของผมก็ประมาณนี้ทุกคนที่ผมคิดไว้นะผมอาจจะทำเป็นแบบรถสไลด์แบบว่าใหญ่ๆอะที่ว่าเอาใส่แมคโครได้ ใจจริงก็อยากทำแบบนั้นนะแต่ว่าจะเป็นแบบ DIY อันนี้คือแบบไปสั่งเขามานะครับไปจัดมาเป็นไอตัวเนี้ยเป็นตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรถาดลากนะครับเดี๋ยวเราไปลองวิ่งดูดีกว่าทุกคนว่าจะวิ่งได้หรือเปล่านะฮะสำหรับรถสไลด์ของผมไปเดี๋ยวไปลองดูกัน let's go
มาทุกคนเดี๋ยวเรามา test กันนะครับผมว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ อ่ะ ว้าเลี้ยวได้เลี้ยวได้นี่ โอเค ลองกันครับผมไป let's go
ฮะ ฮะ อุ้ย
อุ้ยสไลด์แม่งแรงว่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมสไลด์เขวะ
อะไร
โอ้หลุดมันหลุดได้ไงวะ โอ้ชุดหน้าเละชุดหน้าหักใช่ให้ดูด้านในไหนๆก็เปิดแล้วทุกคนดูด้านในดิก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นแผงกระป๋องแดงนะฮะนี่สะพานไฟโคตรเท่
มันแตกเหรอ
ดีอ่ะเดี๋ยวลองวิ่งแบบนี้เลย Let's go
โอ้ ใส่ body ดีกว่าเพื่อความเท่
ใช่ body ปุ๊บมันจะเท่ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะเราทำคลิปอะไร
สไลด์
อืม
สไลด์ จี ที อะครับ Let's go โอ้โห โอ้ยอย่างแรงอ่ะ
โห ยกล้อ ล้อ
โอ้ยถลอกปอกเปิกหมดเลย
พยายามอย่า
บอดี้คอย
พยายามอย่าไอ้อยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหม
โอ้ my god อ่านี่ขนรถไปส่งดีกว่าไป
มันควรมีอะไรยึดไง
เบาๆครับ
อืม
เฮ้ยได้ได้ได้
ทำไมต้องเบิ้ล
ไม่เบิ้ลไม่ได้ครับวิ่งยาวไม่ได้นะ
ทำไมต้องเบิ้ล
รถมาส่งครับปอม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 
เอา
อ่าโอเคครับ ไปได้ไปได้ ส่งรถละซิงได้เลย ส่งรถละซิงเว้ยโอ้ อุ้ยลองแข่งป่ะบนบนทุนป่ะเดี๋ยวผมให้ให้คุณเลือกเลยระหว่างคุณจะใช้
คันเหลือง
อะไรนะ
คันเหลือง
<laughs> อะไรนะ
คันเหลือง
เดี๋ยว ผมยังไม่ได้ถามเลยครับ รถสองคันนี้ คุณจะเลือกอันไหน
คันเหลือง
ระหว่าง เอ็น เอ กับ จี ที คุณจะเลือกอันไหน
เอ็น เอ
ฮ่าโดน จี ที กินแน่เอาไว้สิทธิ์นั้นเป็นของคุณทันที เอ้ยแต่ยังไม่ได้ test เลยว่ะ กติกาคือเราจะวนกันกี่รอบดีสามรอบเหรอโอเคสามรอบก็สามรอบ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครกิ้งก็เอาใหม่นะ อะไรอ่ะ อ่าต่อให้เลยสามสองหนึ่ง let's go
อะไรวะ
อะไรอ่ะ โอ้เริ่มต้นก็เอาแล้วอ่ะ เปลี่ยนไหมเปลี่ยน จี ที ไหมครับ ผม
อืม
อันนี้ให้
อ่ะ
อ้าวอ่า เปลี่ยนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่น เอ็น เอ ละกันพร้อมสามสองหนึ่ง let's go หนึ่งสองสาม <laughs> โอ้เป็นไงครับเฮลแมน เอ็น เอ กิน จี ที อะครับลองไหม
ไม่
เอาลองลอง
มันบังคับยาก
หึเขาเขาปรับใหม่แล้ว ลอง
มันปรับใหม่ได้ด้วยเหรอ
ใช่อ่ะลองก่อนก็ได้อ่ะ
ขนาด
เอาใหม่อีกรอบหนึ่งพร้อมสามสองหนึ่ง let's go อุ้ยตามมา มันต่ำหนึ่งรอบเฮ้ยหนึ่ง let's go เฮ้ยมาดีมาดีอุ้ยสองหนึ่งไม่ได้เอากล้วยหายอ่ะโอ้โอ้เอาใหม่เลยสามสองหนึ่ง let's go โอ้ดูอ่ะตามอีกแล้วอ่ะสามสองหนึ่ง let's go วะกดไม่ไปวะเกียเอาผมแพ้แล้วสามสองหนึ่ง let's go แตงแตงเอ้ยวงในวงในเอาไปไหนโอ้เสียว่ะ จีทีกินอ่ะอือไปรอก่อนรอก่อนพี่ชายรอก่อนพี่ชายพี่ชาย อ่าครบแล้วเหรอ
ก็ตั้งนานแล้ว
<laughs> ทางตรงทางตรงเรายังไม่ได้วัดกันเลยว่า จี ที กับ เอ็น เอ อะไรแรงกว่ากัน
ไม่น่าถามเนาะ
เออไม่น่าถามเนาะ จี ที ไม่ก็แรงกว่าอยู่แล้วอะไม่ไม่ก็อยากรู้ไงเอออยากรู้แบบโง่ๆเลยอันเนี่ยมาสามสองหนึ่ง let's go อะไรอ่ะเอ้าทำไม เอ็น เอ ชนะอ่ะสามสองหนึ่ง let's go จี ที จี ที จี ที เอ้ยเอ้ย เอ็น เอ อะไรอ่ะทำไม เอ็น เอ ชนะ จี ที ไม่น่าจะแพ้ เอ็น เอ นะแต่ว่าทุนก็ทุนเดียวกันนะทุน เอ็น เอ สามสองหนึ่ง let's go เอ็น เอ พร้อมสามสองหนึ่ง let's go อุ้ยโอ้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  เอ็น เอ เอ็น เอ จี ที
อยู่ที่คนบังคับ
ใช่มันอยู่ที่คนบังคับอยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัย นี่ ดีฟดีฟคิงโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับรถสไลด์แรงเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับ จี ที จี ที ทุน เอ็น เอ ฮะ <laughs> โอเคเล่นแบบ smooth smooth นะครับไม่ต้องแรงมากนะครับเพราะว่าแรงเกินไปเนี่ยผมคิดว่ามันจะเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับแล้วก็มันค่อนข้างจะเอารถยากเลยโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะอ่ะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ see you again next time goodbye.